เมื่อแม่ชีสาวเข้าใจว่าพระเจ้าได้ประทานหนุ่มหล่อบริสุทธิ์มาให้กับพวกเธอแล้วในท้ายที่สุดจะเป็นเช่นไรเมื่อเขานั้นหล่อจนเกินหักห้ามใจสวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง Virgin Territory เบื่อไหมครับเวลาที่กำลังดูหนังฟังเพลงแต่ดันมีโฆษณามาขั้นซะก่อนผมแนะนำยูทู p พ e เ i u m ราคาถูกเพียง59บาทต่อเดือน จากปกติ209บาทเท่านี้คุณก็จะได้ดูคลิปอย่างจุใจไม่มีโฆษณามาขั้นให้เสียอารมณ์สามารถรับชมได้ทุกอุปกรณ์ติดโปรเก่าก็สามารถย้ายค่ายได้โดยสแกน QR Code หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับหนังเปิดตัวที่โลเลนโซและเอกหนุ่มของเรากำลังวิ่งหนีการไล่ล่าจากบรรดาเหล่าลูกสมุนของเจอบ์บโนอันตาพาลตัวร้ายแห่งเมืองนี้แต่โชคดีที่เขามีฝีมือดีจึงหนีรอดไปได้ เจอ์บโนจึงสั่งให้ลูกน้องตามไปสังหารพระเอกซะโลเรนโซรู้ดีว่าเขาไม่อาจอยู่เมืองนี้ได้อีกต่อไปโดยก่อนที่จะจากไปเขาได้นำดอกไม้มาวางไว้ให้กับลูกสาวเศรษฐีนางเอกของเราที่มีชื่อว่าแพมพเนียด้วยฐานะที่ต่างกันจึงทำให้ทั้งสองไม่อาจจะคบกันได้แล้วเพื่อนก็ได้เอาม้ามาให้กับพระเอกพร้อมกับบอกให้เขารีบหนีไปเพราะถ้าถูกเจอเบโนจับตัวได้ต้องโดนฆ่าทิ้งแน่ โลเลนโซจึงได้ออกเดินทางไกลเพื่อหลบหนีการไล่ล่าจนได้บังเอิญพบกับชายคนหนึ่งระหว่างทางเขาได้ถามว่าหนทางข้างหน้าคือที่ใดชายคนนั้นจึงบอกว่าเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยแม่ชีที่แสนน่ากลัวทำให้เขารู้ว่าปลายทางนั้นเป็นโบสถ์แล้วเหล่าลูกสมุนของเจอเบโนก็ไล่ตามมาโลเลนโซจึงรีบขี่ม้าหนีไปโดยในครั้งนี้เขาได้หลบขึ้นไปแอบซ่อนอยู่บนต้นไม้ แต่แล้วกิ่งไม้ที่เขาเกาะอยู่ก็ดันหักทำให้เขาล่วงลงมาหมดสติอยู่ด้านล่างจากนั้นเหล่าแม่ชีก็มาพกตัวเขาด้วยความหล่อเหล่าทำให้พวกเธอคิดว่าเขาตกลงมาจากสวรรค์จึงได้พาตัวโลเรนโซกลับมาที่โบสถ์เมื่อมาถึงสองแม่ชีสาวก็เอาแต่เฝ้ามองหนุ่มหล่อและพูดคุยกันว่าเราน่าจะถอดเสื้อผ้าเขาออกดูนะว่ามีบาดแผลที่ไหนหรือเปล่า ซึ่งบอกได้เลยครับว่าไม่ได้แค่ดูแผลแน่นอนทำให้พระเอกของเราที่แกล้งหลับอยู่ถึงกับชอบอกชอบใจแถมเธอยังก้มไปจูบเขาอีกด้วยพอเขาลืมตาขึ้นมาก็ทำให้เธอตกใจมากจากนั้นหัวหน้าแม่ชีก็เดินเข้ามาดูอาการแม่ชีสาวจึงบอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่แต่ก็ไม่ยอมพูดอะไรสักคำหัวหน้าแม่ชีจึงถามว่าเขาสามารถพูดหรือฟังได้หรือเปล่า พระเอกจึงฉวยโอกาสเล่นตามน้ำแกล้งทำเป็นพูดไม่ได้ฟังไม่ได้ยินทําให้เหล่าแม่ชีเข้าใจว่าเขาตกลงมาจากสวรรค์จริงๆหัวหน้าแม่ชีจึงสั่งให้พวกเธอพาเขาไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายแล้วสองแม่ชีสาวก็ได้ตามเข้ามาในห้องน้ำซึ่งถ้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรอันนี้ก็ต้องไปรับชมในหนังตัวเต็มนะครับทางด้านของเจอบ์บโนก็มาพบกับนางเอก เพื่อแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของพ่อเธอโดยเขาได้บอกว่าก่อนที่พ่อของเธอจะจากไปได้ฝากฝังให้เขาเป็นคนคอยดูแลปกป้องเธอและยังโกหกว่าพ่อของเธอประสบปัญหาทางด้านการค้าติดหนี้สินเขาเป็นจำนวนมากซึ่งทั้งหมดเป็นแผนการของเจอบ์บโนเพื่อที่จะได้ครอบครองตัวสาวงามอย่างแพมพเนียรวมถึงทรัพย์สมบัติมากมาย นางเอกจึงบอกว่าเธอได้ให้คำสัญญาว่าจะแต่งงานกับท่านเขาเดอร์ซินสกี้ที่กำลังเดินทางมาจากรัเสเซียเพื่อมาหาเธอที่นี่ซึ่งเจอบีโนก็ไม่ได้สนใจโดยบอกว่าสิ่งสุดท้ายที่พ่อของนางเอกได้สั่งเสียไว้ก่อนตายก็คือยกเธอให้กับเขาแล้วเขาก็ได้คุกเข่าขอเธอแต่งงานนางเอกที่เหลือตัวคนเดียวจึงต้องแกล้งจำยอมโดยในค่ำคืนหนึ่งเธอได้มาพบกับสองเพื่อนสาวที่โบสถ์ในเมือง เพื่อวางแผนจะหลบหนีเจอ์บีโนพอพอได้หมายมั่นให้เธอแต่งงานกับท่านเขาแต่เมลิซาเพื่อนตัวแสบได้แนะนำให้หนงเอกไปฟิชเชอร์ลิงกับโลเรนโซก่อนที่จะแต่งงานเซียนนาที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่เห็นด้วยและบอกว่าเป็นเรื่องน่าอายเราไม่ควรจะมีอะไรกับผู้ชายก่อนที่จะแต่งงานตอนนั้นเองเจอบีโนก็ได้เดินเข้ามาขัดจังหวะก,การสนทนาเขาต้องการรับตัวนงเอกกลับบ้าน แล้วเขาก็ได้เจอกับสองเพื่อนสนิทของพระเอกอยู่ที่นั่นเจอบีโนจึงคิดจะจัดการทั้งสองคนทิ้งซะช่างทาสีจึงได้ปลอมตัวเป็นบาทหลวงพร้อมกับบอกว่าที่นี่เป็นสถานที่ของพระเจ้าทำให้เจอบีโนยอมลามือหลังจากนั้นนางเอกก็นั่งรถม้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ที่โบดอันแสนห่างไกลแล้วได้ปลอมตัวเป็นแม่ชีอาศัยอยู่ที่นั่นตอนนั้นเองเธอก็ได้บังเอิญเห็นพระเอกเข้า ซึ่งเหล่าแม่ชีก็บอกว่าเขาเป็นคนทําสวนที่ถูกส่งลงมาจากสวรรค์และยังบอกอีกว่าเขาพูดไม่ได้ฟังก็ไม่ได้ยินแม้ว่านางเอกจะรู้ความจริงแต่เธอก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเธอได้เห็นพฤติกรรมที่เขาแอบมีความสัมพันธ์กับแม่ชีทำให้เธอเกิดความหึงหวงไม่พอใจในวันต่อมาเมื่อเหล่าแม่ชีสาวเอาน้ำร้อนมาให้พระเอกอาบนางเอกจึงได้เอาน้ำลาดใส่หัวของเขา ก่อนที่แม่ชีสาวจะพาตัวเขาไปส่งให้กับหัวหน้าแม่ชีทางด้านเพื่อนของนางเอกและพระเอกรวมถึงบาทหลวงได้ร่วมออกเดินทางไปอย่างบ้านที่อยู่ชนบทเพื่อร่วมงานแต่งของแพมพเนียโดยระหว่างทางขณะที่เซียนนากำลังหลบมาจ้ำจี้กับแฟนหนุ่มตอนนั้นเองเหล่าโจรป่าก็เข้ามาขัดจังหวะแล้วจับกลุ่มตัวทุกคนเอาไว้ซึ่งหัวหน้าโจรที่มีชื่อว่าอเล็กซานโดต้องการให้พวกเธอบำเรอความสุขให้กับพวกมัน ด้วยความชาญฉลาดของเมลิซาเธอได้เล่นตามน้ำใช้เสน่ห์มารยายั่วยวนหัวหน้าโจรจากนั้นสองเพื่อนสาวก็ได้ใช้เสน่ห์มารยาหญิงทำให้พวกโจรบ้ากลมแตกคอต่อสู้กันเองจนทำให้ทุกคนสามารถหลบหนีออกมาได้หนังตัดฉากมาที่ท่านเขาและบรรดาผู้ติดตามได้เดินทางมาถึงบ้านของนางเอกเมื่อมาถึงก็ได้พบกับเจอร์บิโนเขาเข้าใจว่ามันเป็นพ่อของนางเอก เจอเบโนจึงบอกว่าเขาคือชายที่กำลังจะเป็นสามีของแพมพเนียแต่ท่านเขาก็ไม่เชื่อแถมยังบอกอีกว่าจะให้เชื่อจริงๆเหรอว่าเธอจะแต่งงานกับผู้ชายที่แก่ข่าวพ่อเจอเบโนจึงได้ไล่เขาออกจากบ้านโดยก่อนที่ท่านเขาจะไปจากเมืองชายคนหนึ่งได้นำจดหมายมาให้พร้อมกับบอกว่าตอนนี้นางเอกปลอดภัยดีเขาสามารถตามไปพบตัวเธอได้ที่บ้านหลังหนึ่งในชนบทเพื่อจัดงานแต่งงาน พร้อมกับเตือนให้เขาระวังตัวระหว่างเดินทางท่านเขาจึงรีบมุ่งหน้าไปหาแพมพเนียแต่ระหว่างทางเขาก็ถูกลูกสมุนของเจอร์บิโน่ดักทำร้ายผู้ติดตามของเขาทั้งหมดถูกธนูยิงจนเสียชีวิตมีเพียงท่านเขาคนเดียวเท่านั้นที่หนีเอาชีวิตรอดมาได้แต่ก็ต้องมาพบกับเจอร์บิโน่ที่ดักรออยู่ถึงจะเหลือเพียงคนเดียวท่านเขาก็ไม่หวัน่นเพราะว่ากูมีปืนทำให้เขาสามารถหนีเอาตัวรอดไปได้ โดยระหว่างทางขณะที่กำลังพักดื่มน้ำก็ได้บังเอิญพบกับเมริซาที่กำลังอาบน้ำอยู่เขาตกตะลึงในความงามของเธอแล้วถามว่าเธอเป็นมนุษย์หรือเปล่าเมริซาก็ตอบว่าไม่ใช่แล้วบอกว่าเธอเป็นนางไม้ท่านเขาจึงถามว่าเธอมาจากไหนแล้วมาทำอะไรที่นี่เมริซาเลยบอกว่าเธอมาจากเมืองฟอเรนเพื่อมารอเจ้าบ่าวจัดงานแต่งงานทำให้เขาเข้าใจผิดว่าเธอคือแพมพเนีย เขาจึงได้แนะนำตนเองว่าคือท่านเขาเดอร์ซินสกี้พอพูดจบเมริซ่าก็เดินขึ้นมาจากน้ำในแบบที่ผมต้องเซ็นเซอร์เลยทีเดียวครับแล้วทั้งคู่ก็ได้ออดออดจักกิ้งแกลดกันต่อมานางเอกก็ได้นำอาหารมาให้กับพระเอกเธอได้เอาผ้าปิดตาของเขาเอาไว้พร้อมกับบอกว่าเธอวาดภาพเขาในฝันทุกข้าคืนที่หลับตานอนก่อนที่เธอจะจูบเขาและจากไป หลังจากนั้นดนังเอกก็มาฟ้องหัวหน้าแม่ชีว่าเธอได้ยินเสียงพระเอกร้องเพลงอยู่ในสวนเพราะว่าเธอไม่ต้องการให้เขาอยู่ท่ามกลางแม่ชีสาวเมื่อหัวหน้าแม่ชีได้รู้ความจริงจึงได้แอบไปที่ห้องของพระเอกขณะที่เขากำลังหลับเธอก็ได้กระซิบข้างหูว่าเธอจะใช้มีดตัดสักกลินดาวร้ายของเขาทิ้งซะทำให้พระเอกสะดุ้งตกใจร้องเสียงดังลั่นขึ้นมาหัวหน้าแม่ชีจึงจับได้ว่าเขาโกหก แต่พระเอกก็พยายามแถต่อโดยบอกว่าเป็นความมหัศจรรย์ที่เขาสามารถพูดได้แล้วเขาก็โดนขับไล่ออกจากโบสแต่ด้วยความที่ไม่รู้จะไปที่ใดโลเลนโซยังคงวนเวียนอยู่ที่โบสถจนกระทั่งนางเอกได้นั่งรถม้าผ่านมาเมื่อทั้งสองได้เจอกันนางเอกก็ทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่เห็นและถามว่าเขามาทำอะไรที่นี่พระเอกจึงบอกว่าเขาหลบหนีการตามล่ามาเป็นคนสวนอยู่ที่นี่ ส่วนนางเอกก็บอกว่าเธอกําลังจะไปแต่งงานกับท่านเขาและเอกก็เลยประชดว่าจะแต่งงานกับท่านเขาอ้วนๆที่ไม่เคยเห็นหน้านะหรอเธอเลยพูดกลับไปว่าได้ยินว่าเขาอยู่ที่นี่ก็ฮอตเอาเรื่องอยู่ไม่เบาแล้วเขาก็ขอติดรถม้าไปพร้อมกับเธอในมื้ออาหารเย็นวันนั้นโลเลนโซเล่าว่าเขาตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งที่ปิดตาจูบเขานางเอกเลยถามว่าเขาจะตามหาผู้หญิงที่ไม่เคยเห็นหน้าได้ยังไง พระเอกก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่เขาจะไม่มีวันลืมเธอคนนั้นในค่ำคืนนั้นขณะที่ทั้งคู่กำลังจะจูบกันเจอร์บิโนกับลูกสมุนก็ได้ขี่ม้าเข้ามาซึ่งในครั้งนี้พระเอกไม่ต้องการที่จะวิ่งหนีอีกต่อไปเขาขอดาบเพื่อจะดวลกับเจอร์บิโนตามลำพังแต่ลืมไปหรือเปล่าว่ากูเป็นตัวไลยไม่ใช่พระเอกเจอร์บิโนจึงคิดฉวยโอกาสนี้ฆ่าเขาทิ้งซะจนนางเอกต้องเข้ามาขอชีวิตของเขา แล้วเธอจะยอมแต่งงานกับมันเจอร์บิโนจึงยอมไว้ชีวิตของพระเอกในวันต่อมาขณะที่ลูกน้องของเจอร์บิโนกำลังคุมตัวพระเอกไปโดยวางแผนจะฆ่าเขาทิ้งระหว่างทางเขาก็ได้จัดการกับลูกสมุนทั้งสองคนของมันโดยก่อนที่จะเริ่มพิธีแต่งงานนางเอกก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับหลวงพ่อเธอลองขอให้เขาช่วยยื้อเวลาให้นานที่สุดเพราะหวังว่าท่านเขาจะมาได้ทันเวลา แต่หลวงพ่อก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ทําได้ยากนางเอกจึงหยิบยื่นเงินให้กับเขาหลวงพ่อก็เลยตอบตกลงเมื่อพิธีงานแต่งเริ่มขึ้นหลวงพ่อก็พยายามยื้อเวลาด้วยการกวนประสาทเจอ์บิโนมากมายจนทําให้ท่านเขาตามเข้ามาขัดขวางงานแต่งได้ทันซึ่งในเวลานั้นโลเลนโซก็ตามมาถึงพอดีทั้งสองคนร่วมมือการจัดการลูกสมุนของเจอ์บิโนทุกคนจนเหลือแต่เพียงเจอ์บิโนเพียงคนเดียว ซึ่งท่านเขาก็ได้ดวลดาบกับมันตามลําพังและเป็นผู้ชนะแต่เขาก็ไม่ได้ฆ่ามันพร้อมกับให้โอกาสเจอร์บิโนได้ต่อสู้กับพระเอกซึ่งเขาก็สามารถเอาชนะมันได้เจอบ์บโนได้ล่วงตกลงไปในบ่อน้ำที่ลึกมากๆแล้วเมื่อนางเอกเดินเข้ามาท่านเขาก็สารภาพรักพร้อมกับขอเธอแต่งงานซึ่งเธอก็ปฏิเสธที่จะแต่งงานกับเขาแล้วเมื่อเธอได้เปิดหน้าออกมา เขาก็บอกว่าเธอไม่ใช่แพมพเนียแต่เป็นเธอคนนั้นต่างหากที่เขาจะแต่งงานด้วยแล้วท่านเขากับเมลิซาก็จูบกันหลังจบเรื่องโลเลนโซก็คิดจะจากไปนางเอกจึงรีบตามมาแล้วบอกว่าเธอรักเขาแต่พระเอกก็ไม่สามารถจะรักเธอได้เพราะตอนนี้เขามีคนที่อยู่ในใจแล้วเธอจึงขอให้เขาหลับตาพร้อมกับบอกว่าเธอวาดภาพเขาในฝันทุกค่ำคืนที่หลับตานอน แล้วทั้งคู่ก็ได้จูบกันทำให้พระเอกรู้ว่าผู้หญิงที่จูบเขาในวันนั้นก็คือนางเอกแล้วหนังก็จบลงแบบแฮปปี้เอนดิ้งสุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับ